สวัสดีค่ะ วันนี้นัทธาจะมาทำรีวิวรองพื้นที่น่าสนับสนุนมากๆเลยนะคะ เป็นรองพื้นของแบรนด์คนไทยเรานี่เองค่ะ เพราะว่าได้ทดลองใช้จริงแล้วรู้สึกว่ามีคุณภาพที่ดีนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปรีวิวอย่างละเอียดให้ทุกคนเนี่ยได้ตัดสินใจซื้อกันค่ะ คือแบรนด์ลูเซีย Baby Skin Foundation ค่ะ สภาพผิวของนัทธาปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีผิวผสมมัน T-zone แล้วก็บริเวณแก้มทั้งสองข้างเนี่ยจะรู้สึกแห้งๆนะคะ สิ่งที่ต้องการจากรองพื้นก็คือต้องการรองพื้นที่สามารถใช้ได้ทุกวัน everyday look นะคะ
Packaging เนี่ยเขาถูกคิดมาอย่างดีแล้วนะคะ เป็นกระปุกแบบสูญญากาศค่ะ เนื้อของรองพื้นจะสัมผัสอากาศต่อเมื่อกดออกมาใช้งานเท่านั้นนะคะทำให้รักษาประสิทธิภาพของรองพื้นได้ยาวนานค่ะ texture ของเนื้อรองพื้นจะเป็นแบบกึ่ง liquid เนื้อครีมนะคะ จะไม่ข้นและไม่เหลวจนเกินไป ข้างหนึ่งจะทาด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำที่ให้มาเนี่ยพอชุบน้ำแล้วจะขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความนุ่มขึ้น เรากดครีมออกมาแบบนี้ ถ้าวันไหนไม่อยากมือเปื้อนก็ใช้ฟองน้ำเนี่ย warm ตรงนี้นะคะ แล้วใช้ฟองน้ำทารองพื้นที่หน้าได้เลยวันนั้นมือเราก็จะไม่เปื้อนนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้เรารู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยค่อนข้างคิดมาดีแล้วถึงวิธีการใช้งานที่เรากดรองพื้นมาแล้วใช้ฟองน้ำเนี่ยจิ้มลงไปที่รองพื้นแล้วทาที่หน้าได้เลยนะคะ คือเราใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากด้วย แถมการใช้ฟองน้ำเนี่ยนะคะ จะทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยกระจายตัวได้ดี เนื้อบางเบามากยิ่งขึ้น เกลี่ยง่ายกว่าการใช้มือคนที่ลงรองพื้นไม่เก่งเนี่ยก็สามารถลงได้ง่ายนะคะ ตอนนี้ก็เห็นได้แล้วว่ามันเป็นงานผิวที่เนียนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ก็ไม่ได้ matte หรือว่าแห้งจนเกินไปค่ะ นี่เป็น finish look แบบที่เรายังไม่ลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีความ matte ที่กำลังดีเป็นธรรมชาติจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเลยก็ได้โดยที่ไม่ลงแป้งฝุ่นก็ได้นะคะ ลูเซียเขามีแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ช่วยเซ็ตผิวแล้วก็ควบคุมความมันโดยเฉพาะนะคะ packaging เนี่ยก็ชื่นชมเช่นกันค่ะ เพราะมีพัฟแล้วก็มีแปรงมาให้ แปรงเนี่ยก็คุณภาพดีนะคะ ใช้งานได้จริงอีกด้วย ส่วนเนื้อแป้งเนี่ยก็อนูละเอียดมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเมื่อเซ็ตบนผิวแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนอีกด้วยค่ะ ลองมาดูที่เนื้อแป้งกันค่ะสำหรับคนที่มีสภาพผิวมันแนะนำให้เซตแป้งควบคู่กันไปด้วยนะคะ เนื้อแป้งเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้หน้าดูหนาหรือว่าแคกขึ้นมานะคะ ก็จะช่วยทำให้วันนั้นเนี่ยเราสามารถออกแดดหรือว่า outdoor ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าวันนั้นเราต้องการใช้หน้าแบบยาวๆ ไม่ต้องห่วงหน้าไม่ต้องซับหน้ามากนะคะ ก็เซตแป้งตามดีกว่าค่ะ
ขณะที่พูดอยู่นี่นะ ก็จะเป็น finish look ที่ทาเสร็จแล้ว แล้วก็แบบทาแก้มทาลิปสติก แล้วก็เขียนอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่นัฐาอยากให้ทุกคนได้ดูกันก็คือเนื้อรองพื้นนะคะ เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ว่ามันเป็นความ matte ที่แตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อของลูเซียนะคะ ก็จะเป็นความ matte ที่เกลี่ยง่ายนะ มีความนุ่มนวลแล้วก็กลืนไปกับผิว กับอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาเคลมว่าเป็นเนื้อ matte เหมือนกัน ก็จะเห็นได้ว่า matte ของแบรนด์อื่นเนี่ยก็จะแบบมีความหนืดกว่า แล้วก็หนากว่านะคะทีนะคะ มันก็ matte จนเกินไปทำให้เราเนี่ยแห้งหรือว่าตกร่องได้ในระหว่างวันนะคะ ส่วนตัวได้มีโอกาสลองรองพื้นมาเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น counter brand หรือว่าแบรนด์ไทย แต่บอกเลยว่าลูเซียเนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยที่นัฐาแบบทึ่งจริงๆ เพราะว่าเขามีความตั้งใจทำมากเลยนะคะ สังเกตได้จากตั้งแต่แพ็กเกจวิธีการใช้งานเนี่ยก็คือคิดมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นเนี่ยเขาก็คิดมาเผื่อเราแล้วเนาะว่าอย่างรองพื้นเนี่ยก็คิดเผื่อว่าเราจะทาเดี่ยวๆก็ได้ หรือจะใช้ฟองน้ำแบบไม่อยากให้เลอะมือก็ได้ แป้งเนี่ยนะคะ จะใช้กับพัฟก็ได้ หรือบางคนที่ชอบใช้กับแปรงเขาก็มีแปรงมาให้อีกนะ คือรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของแบรนด์ลูเซียนี้จริงๆเลยนะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์คุณภาพนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำมาขนาดนี้ ตอนแรกก็นึกว่าราคาจะแรงหรือเปล่านะ คิดว่าราคากับความตั้งใจเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสมเลย ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าจะลงทุนซื้อลูเซียที่เป็นแบรนด์ของคนไทยเองนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ เป็นแบรนด์หนึ่งที่นะคะเชียร์เลยค่ะ ณฐาขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบการรีวิวของณฐาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ณฐาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย